สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับรายการเอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะครับ วันนี้มีหมอกอบยานบำเพ็ญมาเป็นผู้พยากรณ์นะครับ ขณะนี้นะครับ เป็นเวลานะครับตีสอง นะครับตีสองเอ่อ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เป็นเวลาตีสอง สิบนาทีนะครับ สวัสดีอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับ นะครับ ใครยังไม่นอนนะครับ อยากจะดูดวงฟรีในไลฟ์สดนะครับ ก็เข้ามากันเลยนะ เข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ชื่อเล่นนะครับ อายุคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ พิมพ์อายุชื่อเล่นคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ ใครต้องการดูดวงฟรีในไลฟ์สดนะครับ พิมพ์ชื่ออายุชื่อเล่นคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ ใครสนใจนะครับ ดูดวงนะครับ ส่วนตัวนะครับ ไม่จำกัดคำถามนะครับ แบบเปิดดวงนะครับ ก็ ทัก Facebook นะครับ มาทางกอวักตัวแสบหนึ่งนะครับ หรือไม่ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ G O L F G O L F พิมพ์เล็กนะครับ ศูนย์ห้าเก้า ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ เช่าบูชานะครับ วัตถุมงคลนะครับ ปีเสียนะครับ ดูดเงินดูดทองดูดโชคดูดลาภนะครับ แล้วก็กลับร้ายกลายดีนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแก้ปีชงด้วยนะครับ แก้ปีชงนะ นะครับ สะเดาะปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยนะครับ ต่างๆนะ ก็ทัก Facebook หรือไม่ก็ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ G O L F ศูนย์ห้าเก้า ได้นะครับ Facebook ก็วักตัวแสบหนึ่งนะครับ วันนี้มาดึกนะครับ หมอกอฟจะมาดึกหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งเลิกงานนะครับ เพิ่งเลิกงานก็จะมาดึกนิดนึงนะครับ ใครนะครับที่ดวงไม่ดี ดวงแย่นะครับ แนะนำนะครับ การที่แก้ดวงดีที่สุด นะครับ ไปกราบเท้าพ่อแม่นะครับ นะครับ เป็นการแก้ดวงที่ดีที่สุดนะครับ ใครสนใจนะครับ ที่อยากจะดูดวงฟรีในไลฟ์สดนะครับ ก็ ดูได้คนละหนึ่งคำถามนะครับ พิมพ์นะครับ ชื่อเล่นอายุคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ ดูดวงฟรีนะครับ ในไลฟ์สดนะครับ พิมพ์อายุชื่อเล่นคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ หอมนะครับ แล้วก็ใครนะครับ สนใจอยากจะดูดวงนะครับ ส่วนตัวนะครับ ทัก ทัก inbox มาทาง Facebook กับวักตัวแสบหนึ่งนะครับ หรือไม่ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ G O L F นะครับ ศูนย์ห้าเก้า ได้นะครับ แล้วไม่จำคำเอ่อดูดวงฟรี เอ้ยไม่ใช่ดูดวงฟรี ดูดวงส่วนตัวนะครับ ไม่จำกัดคำถามนะครับ แบบเปิดดวงนะ นะครับ ทัก Facebook มาทางกอวักตัวแสบหนึ่งนะครับ หรือไม่ไลน์ดีไลน์ G O L F ศูนย์ห้าเก้า นะครับ นัดวันนัดเวลากันมาก่อนนะครับ ส่วนใครนะครับ สนใจจะดูดวงฟรีนะครับ ในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะ นะครับ ดูดวงฟรีในไลฟ์สดนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์อายุ ชื่อเล่นคำถามหนึ่งคำถามนะครับ แชร์เป็นค่าครูเป็นธรรมทานนะครับ แล้วการดูดวงฟรีในไลฟ์สดนี้นะครับ ต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับ ถึงจะดูให้นะครับ ใครไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเราไม่ไม่ตอบไม่ตอบคำถามให้นะครับ ไม่ตอบไม่ตอบและไม่อ่านคำพยากรณ์ให้นะ นะครับ ขอให้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อนนะครับ เราถึงจะอ่านให้นะครับ อ่านและตอบให้นะ นะครับ แล้วก็ถ้าแบบมันยังไม่มีใครเข้ามาถามมาตอบอะไรก็ อาจจะโฆษณาตัวเองไปเรื่อยๆเลยนะนะครับ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะครับ แบบไม่จำกัดคำถามนะครับ แบบเปิดดวงนะครับ ก็ทัก Facebook มาทางกอวักตัวแสบหนึ่งนะครับ หรือไม่ไลน์ดีไลน์ G O L G O L F นะครับ พิมพ์เล็กศูนย์ห้าเก้านะครับ แล้วก็ แบบเปิดดวงนะครับ นัดวันนะครับ นัดวันนัดเวลากันมาก่อนนะครับ หมอกอฟจะว่างช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับ นัดวันไม่ใช่นัดเวลาสินัดวันนะครับ นัดวันกันมานะครับ ว่าเราจะสะดวกดูกันวันไหนนะครับ หมอกอฟจะ ว่างช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับ ของทุกวันนะครับ แล้วก็ สอบถามข้อครูก่อนได้นะครับ นะครับ ส่วน ท่านใดนะครับที่ ต้องการนะครับ ตรวจองค์ตรวจเทพนะครับ ก็ทัก Facebook ไปทางอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมนะครับ ใครอยากจะเรียน ดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ ก็ทักไปทางอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ จากเรียนไพ่ยิปซีนะครับ ก็ทักไปทางอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ได้นะครับ ใครสนใจนะ บูชา วัตถุมงคลกับหมอกอล์ฟนะครับ หมอกอล์ฟ จะแถมธูปนะครับ ธูปบอกเลขนะครับ ให้ ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องดูนะครับว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ จะไม่ได้ทุกคนนะ จะได้เป็นบางท่านนะครับ จะดูว่าใครเป็นผู้โชคดีเนาะ บางท่านอาจจะได้ บางท่านอาจจะไม่ได้นะครับ จะหมอกอล์ฟก็จะแบบยังไงอะจะขอจับไพ่อะนะครับ ก็ ถ้าใครแบบดวงสมพงษ์กับธูปบอกเลขอะหมอกอล์ฟจะแจก นะครับ จะแจกธูปบอกเลขไปด้วยนะครับ ถ้าบูชาเช่าวัตถุมงคลกับหมอกอล์ฟนะครับ ใครสนใจนะครับ ดูดวงส่วนตัวนะครับ ทัก Facebook มาทางกอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งนะครับ หรือไม่ ไลน์ดีไลน์นะครับ G O L F นะครับ ศูนย์ห้าเก้า ได้นะครับ แล้วก็นัดวันมากันมาก่อนนะครับ หมอกอล์ฟจะว่างตีหนึ่งตีสองตีสามของทุกวันนะครับ ก็นัดวันกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ อืม ต้องการนะครับ ตรวจองค์ตรวจเทพนะครับ ทักนะครับ Facebook ไปทางอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมนะครับ ใครต้องการจะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ ก็ทักไปทาง อาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์ได้นะครับ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่า ไม่มีใครนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาถามหมอกอล์ฟนะครับ หมอกอล์ฟอาจจะพูดเจรพูดโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะนะครับ หรือถ้า อาจจะเป็นเพราะทุกคนนอนหลับกันแล้วหรือเปล่าเนาะ นอนหลับกันแล้วหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าเงียบจังเลยเนาะนะครับ หรือไม่อาจจะไปอยู่กับ ไปดูในเพจของหมอดูที่เขา มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ บาง หมอดูบางท่านน่ะนะครับ ก็ ไลฟ์สดในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ แต่บางท่านก็นอนแล้วนะครับ อืม ช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ตัวเองกันด้วยนะครับ แล้วก็ มันเข้าฤดูฝนนะครับ ก็ให้พกร่มนะครับ ติดร่มกันด้วยนะ แล้วก็ อยากจะให้แบบระวังนะครับ เรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ ไม่ ไม่แน่นะ ประเทศไทยอาจจะมีนะครับ ในปีนี้นะครับ ภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ ไม่ ไม่ปีนี้นะ ก็จะกลายเป็น ต้นปีหน้านะครับ จะมีเรื่องภัยพิบัติน้ำท่วมเข้ามานะครับ ระวัง ระวังนะครับ ใคร ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ ก็ทัก Facebook มาทางกวักตัวแสบหนึ่งนะครับ หรือไม่ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ G O L F ศูนย์ห้าเก้า นะครับ ได้นะครับ นะครับ ก็ นัดวันกันมาก่อนนะครับ หมอกอล์ฟจะว่างช่วงนะครับ ตีหนึ่งถึงตีสามนะครับ ของทุกวันนะครับ เพราะว่าหมอกอล์ฟทำงานประจำนะครับ ส่วนในในในรายการนี้นะครับ ก็ยังไม่มีใครเข้ามาถามอะไรเลยนะครับ ก็ ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาถามนะครับ หมอกอล์ฟจะขออนุญาตจบนะครับ รายการเพียงเท่านี้นะครับ ฝากนะครับ ติดตามนะครับ หมอกอล์ฟยันบำเพ็ญด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจจะดูดวงนะครับ ฟรีนะครับ ก็ดูดวงฟรีในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนนอกไลฟ์สดนะครับ เราจะไม่มีการดูฟรีนะครับ เราจะเก็บค่าครูนะ นอกไลฟ์สดนะครับ เราจะเก็บค่าครู แต่ถ้าจะดูฟรีก็ให้ดูในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ นะครับ ใครสนใจดูดวงติดต่อดูดวงส่วนตัวนะครับ ทัก Facebook มาทางกอวักตัวแสบหนึ่งนะครับ หรือไม่ไลน์ดีไลน์จีโอเว็บศูนย์ห้าเก้านะครับ ใครสนใจจะตรวจองค์ตรวจเทพนะครับ ก็ทักไปทางอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมได้นะครับ ใครสนใจจะ เรียนไพ่ยิปซีนะครับ แบบ ถึงที่มานะครับ แล้วก็ วิธีการเปิดไพ่นะครับ การทำนายนะครับ ความหมายไพ่ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะครับ ก็ ทักไปทางอาจารย์โอ สิริกร อภิรัตน์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ขอให้ฝันดีกันทุกท่านนะครับ ใครที่จะนอนขอให้ฝันดีนะครับ กันทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ